เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะฮะวันนี้ครับเรามาอยู่กับการรีวิวฟาร์มกันอีกแล้วนะฮะซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีรีวิวฟาร์มบ่อยๆนะฮะแล้วก็สลับกับเกม Minecraft หรือว่า GTA นะฮะก็ฝากรับชมฝากติดตามกันด้วยนะครับรับรองว่าแต่ละคลิปนี้คุณผู้ชมจะได้รับความเพลิดเพลินแล้วก็ความสนุกสนานแน่นอนนะครับโอเคนะครับในสำหรับฟาร์มนี้นะครับผมชื่อฟาร์มว่า B Boop B Doop นะฮะก็เป็นชื่อฟาร์มที่แปลกดีนะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็เป็นฟาร์มเลเวล186นะฮะที่ก็เป็นเพื่อนในสมุดเพื่อนของผมนะฮะแล้วผมก็จับมารีวิวเลยนะครับผมก็ต้องขออนุญาตเจ้าของฟาร์มด้วยนะฮะที่เอาความแบบว่าไอเดียในการแต่งฟาร์มเนี่ยมาแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆในช่องของผมดูนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้แบบว่ามีไอเดียในการแต่งฟาร์มเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยนะฮะอันดับแรกนะครับเราจะมารีวิวฝั่งเรือหาปลาของเขากันนะฮะซึ่งฝั่งเรือหาปลาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นในโซนของแปลงผักเนาะดูไอเดียการวางแปลงผักของเขานะฮะคุณผู้ชมครับดูฮะโอ้โหนะฮะก็ดูดีมีสไตล์นะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะเห็นป่ะนะครับมี หอยทากนะฮะซิ่ง <laughs> มีหอยทากกำลังวิ่งกิ้งเข้าเส้นชัยด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับเนาะก็เป็นของตกแต่งนะฮะชนิดหนึ่งเนาะนะแล้วก็การวางแปลงผักนะสลับกับต้นไม้แล้วก็มีโคมตะเกียงนะฮะสลับกันเป็นช่วงๆนะฮะแล้วก็มี แม่น้ำลำธารนะครับผมไหลนะฮะอยู่รอบๆฟาร์มนะฮะก็ดูร่มรื่นดีนะฮะแล้วก็สบายตาดีนะครับแถมว่ามีคอกหมูตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะฮะเอามาใส่ได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหแล้วแบบมันก็ลงตัวด้วยนะคุณผู้ชมดูครับเขาวางแปลงผักแบบนะวางแบบลงตัวมากๆครับคุณผู้ชมเนาะก็เป็นไอเดียนะครับผมในการวางแปลงผักเนาะนะฮะใครที่อยากจะไปทำตามก็เอาไปทำตามได้เลยนี่ฮะก็ถือว่าสวยดีนะครับคุณผู้ชมครับเนาะโอเคครับโซนต่อมาครับก็ขยับขึ้นมาข้างบนนะครับผมก็จะเป็นโซนวางของตกแต่งนะฮะแล้วก็มีเครื่องผลิตฮอทดอกนะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นน้ำตกนะครับคุณผู้ชมครับน้ำตกเนี่ยไหลนะฮะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็มีของตกแต่งนะฮะแต่ละชนิดเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีต้นไม้ทองคำด้วยนะครับซึ่งต้นไม้ทองคำเนี่ยนะฮะคนที่ปลดล็อกถึงเลเวล100เนี่ยนะครับจะได้รับรางวัลปลดล็อกเป็นต้นไม้ทองคำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเนาะสำหรับใครที่ปลดล็อกไปถึงเลเวล100เนาะเนี่ยฮะก็เป็นของรางวัลที่แบบว่าเป็นที่ระลึกทางจิตใจนะที่เราได้เล่นมาถึงเลเวล100เลยแบบนี้นะฮะก็ตัวเกมก็จะทำการแจกให้นั่นเองนะครับก็หลังจากโซนนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะเป็นพวกของตกแต่งเนาะนะฮะถัดมาครับจากโซนตรงนั้นนะครับผมถัด มาที่โซนหลังบ้านนะครับผมโซนหลังบ้านของเขาเนี่ยก็จะเป็นโอ้โหสระว่ายน้ำนะฮะเป็นเหมือนกับสวนหลังบ้านเลยนะคุณผู้ชมครับมีเตาบาร์บีคิวนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ จะเป็นสระน้ำนะฮะมี บ้านนกด้วยนะครับแล้วก็มีเนี่ยครับตะกร้าบาสเกตบอลเนี่ยอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ด้วยนะฮะโอ้โหถือว่าตกแต่งได้ดีนะคุณผู้ชมตกแต่งได้ดีมากเลยนะฮะสำหรับสวนหลังบ้านนะครับก็เป็นธีมสวนหลังบ้านเนาะนะฮะก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็น เครื่องผลิตอาหารสัตว์นะฮะ1เครื่องนะฮะวางอยู่ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็เป็นเครื่องผลิตเครื่องประดับนะฮะวางอยู่ตรงบริเวณหน้าเหมืองตรงนี้นะฮะส่วนตรงหน้าเหมืองนะฮะก็จะมีต้นโกโก้นะฮะวางอยู่นะฮะ4ต้นนะฮะแล้วก็จะเป็นรางรถไฟนะคุณผู้ชมครับวางอยู่ตรงหน้าเหมืองตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเตาหลอมแร่นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด3เครื่องนะฮะที่วางอยู่ตรงหน้าเหมืองตรงนี้นะครับอ่ะถัดจากโซนหน้าเหมืองลงมานะครับผมลงมานิดนึงเนี่ยก็จะเป็นคอกวัวนะฮะที่ล้อมรอบด้วยพุ่มกาแฟนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ล้อมรอบด้วยพุ่มกาแฟนะฮะตกแต่งแบบว่าโอ้โหให้คอกวัวอยู่ตรงกลางนะฮะแล้ววัวก็นอนอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเนาะแล้วก็มีเครื่องผลิตอาหารสัตว์นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ถัดจากคอกวัวนะฮะก็จะเป็นที่วางราสเบอร์รี่แล้วก็แบล็คเบอร์รี่นะครับคุณผู้ชมครับเนาะแล้วก็จะมีกำแพงหินเนี่ยล้อมรอบนะครับเนาะอีกฝากฝั่งหนึ่งของถนนนะฮะก็จะมีแปลงผักอยู่อีกจำนวนหนึ่งเนาะนะเป็นแปลงผักที่ไม่ได้ปลูกอะไรนะฮะก็วางไว้เฉยๆเนาะนะครับแล้วก็มีเครื่องผลิตนะครับผมวางอยู่ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีแมวนะครับผมนอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าตกแต่งได้ลงตัวดีนะครับคุณผู้ชมครับเนาะนะฮะแล้วก็จะเป็นเครื่องผลิตน้ำผลไม้นะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็จะวางอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีทางเดินนะครับผมเชื่อมติดกันนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นธีมของ ประเทศจีนใช่ไหมธีมของวันตรุษจีนนะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็จะเป็นของตกแต่งวันตรุษจีนนะฮะโอเคก็จะมี ประตูแบบนี้นะฮะประตูทางเข้าแบบจีนๆนะฮะแล้วก็ จะเป็นของจีนนะครับคุณผู้ชมครับเนาะแล้วก็มีรูปปั้นหมูทองคำนะครับคุณผู้ชมหมูนำโชคนะฮะโอ้โหนะฮะก็สวยงามเลยนะครับแล้วก็มี ประตูนะครับผมประตูจีนนะครับคุณผู้ชมเนาะนะฮะแล้วก็มีต้นพงต้นไผ่มีสระน้ำแล้วก็มีเรือวางอยู่ตรงกลางด้วยนะครับก็เป็น รางวัลฟาร์มพาร์ทนะครับผมซีซั่นที่ผ่านๆมาเนาะนะผมจำได้นะฮะไอ้เจ้าเรือตรงนี้นะครับเนาะนะฮะก็จะเป็นธีมวันตรุษจีนนะฮะในโซนนี้เนาะนะครับแล้วก็มีคอกหมูอยู่ข้างๆด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเนาะโอเคนะแล้วก็มีกลองนะครับกลองประเทศจีนแล้วก็มี ต้นไม้นะครับแบบปรับแต่งเองได้เนาะนี่ครับก็จะวางอยู่ตรงนี้นั่นเองนะมีกรงนกด้วยนะแต่ว่านกหาย <laughs> ไม่มีนกนะเป็นกรงนกเปล่าๆนะครับโอเคนะครับถัดจากโซนธีมตรุษจีนนะฮะก็ขึ้นมาข้างบนนะฮะก็จะเป็นเครื่องหลอมแร่อีก2เครื่องนะครับวางอยู่ตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็มีต้นโกโก้นะครับวางเรียงรายอยู่ตรงริมหน้าผาตรงนี้นะฮะแล้วก็มีต้นกล้วยนะครับมีสุนัขจิ้งจอกด้วยนะครับข้างในป่ากล้วยนะครับคุณผู้ชมเนาะนะฮะก็มากินกล้วยหรือเปล่าสุนัขจิ้งจอกมากินกล้วยหรือเปล่านะครับแนวโอเคก็จะเป็น ป่ากล้วยนะครับวางเรียงรายกันอยู่ตรงขอบหน้าผานะฮะก็จะมีต้นมะม่วงนะครับคุณผู้ชมครับวางเป็นแนวนะฮะวางเป็นแถวตอนนะครับคุณผู้ชมอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็จะมีเครื่องผลิตนะฮะต่างๆนะฮะก็จะมาแซมๆไว้นะครับผมในแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะนะฮะแล้วก็มีกังหันด้วยนะครับเป็นกังหันจิ๋วนะครับคุณผู้ชมเนาะแล้วก็จะมีร้านชงชาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นของขวัญ Supercell นะฮะครบรอบ10 ปีใช่ปะนะถ้าจำไม่ผิดนะที่เขาแจกให้ทุกคนนะฮะก็ใครที่ได้นะครับก็เอาอย่าลืมเอามาตั้งอวดกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบว่าเราเนี่ยเชื่อม Supercell มานานนะครับคุณผู้ชมหรือว่าแบบเป็นรางวัลที่แบบว่าเราได้จาก Supercell ID นั่นเองนะครับเนาะ โอเคประมาณนั้นนะฮะ ถัดลงมานะครับผมจากโซนเมื่อกี้นะฮะก็จะเป็นโซนสัตว์นะครับคุณผู้ชมครับโซนพวกไก่พวกแกะนะฮะพวกวัวอะไรพวกนี้นะฮะก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีอ่างน้ำนก <laughs> เป็นอ่างน้ำนกนะครับคุณผู้ชมนะครับนกก็จะบินมาเกาะขอบแบบนี้นะครับแล้วก็จะกินน้ำนะครับเป็นของตกแต่งที่ปรับแต่งเองได้นะครับคุณผู้ชมครับเนาะนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ สัตว์ของเขาก็ใส่หมวกที่แบบว่า ดูดีกันเลยทีเดียวเนี่ยสวยงามน่ารักตะมุตะมิมากนะฮะ โอเคนะครับถัดลงมาจากคอกสัตว์เนี่ยก็จะเป็น พวกคอกม้านะครับคุณผู้ชมครับเป็นโซนคอกม้านะฮะที่มีม้านอนหิวอยู่นะครับม้านอนหลับอยู่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะก็ม้าก็กำลังนอนหลับอยู่นะฮะแล้วก็มีของตกแต่งนะฮะต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะที่วางประดับอยู่ตรงนี้นะครับก็ทำให้โซนของม้าเนี่ยมัน ดูสวยงามนะครับแล้วก็มีพลังมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับเนาะนะแล้วก็มีลาอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะเยี่ยมไปเลยโอเคนะฮะก็ถัดลงมานะก็จะเป็นเครื่องผลิตเนี่ยต่างๆนานาเนาะก็วางไว้เป็นจุดๆนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นเครื่องที่ติดดาวแล้วนะฮะคุณผู้ชมบางเครื่องเนาะนะบางเครื่องก็ยังไม่ติดดาวนะคุณผู้ชมครับ โอเคนะฮะก็ถัดจากโซนคอกม้ามานะก็จะเป็นพวกของตกแต่งนะฮะวางเรียงรายกันอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามดีนะครับคุณผู้ชมครับเนาะนะฮะก็ดูดีกันเลยทีเดียวนะครับโอเคโซนนี้ก็ เป็นเครื่องผลิตเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับนะเป็นซุ้มอาบน้ำนะฮะไม่ใช่ซุ้มอาบน้ำอันนี้เป็นของตกแต่งนะฮะที่ปรับแต่งเองได้นะครับคุณผู้ชมเป็น ซุ้มนะครับเป็นโต๊ะนั่งอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเนาะโอเคแล้วก็มีต้นพีชนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องผลิตของเขาก็วางแบบว่าไม่ได้เป็นระเบียบอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าก็ดูดีนะครับวางได้ดูดีเลยแหละนะครับคุณผู้ชมครับเนาะ เยี่ยมไปเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าฟาร์มนี้เนี่ยจะมีโซนนั่งเล่นเยอะมากนะครับทั้งสวนหลังบ้านทั้งธีมตรุษจีนนะฮะแล้วก็มาสวนหลังบ้านตรงแล้วก็มาสวนตรงนี้นะครับเนาะ นะฮะก็จะเป็นสวนอีกสวนหนึ่งนะฮะที่ล้อมรอบด้วยพุ่มกาแฟนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีรั้วสีขาวนะฮะล้อมรอบอยู่นะฮะแล้วก็มีเครื่องเล่นไวโอลินด้วยนะครับเครื่องเล่นแผ่นไวนิลนะฮะนี่ครับก็เป็นเครื่องเล่นสมัยก่อนเนาะนะครับ ก็จะมีศาลานะครับมีกังหันลมด้วยนะฮะวางอยู่ข้างๆศาลานั่นเองนะครับโอเคเรามาดูอีกฟากฝั่งหนึ่งของถนนกันบ้างนะฮะอีกฟากฝั่งหนึ่งของถนนนะฮะเขาก็ได้ทำการขยายพื้นที่นะครับเกือบหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็ขยายมาได้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มี บ้านกระต่ายนะครับบ้านกระต่ายที่มีกระต่ายนอนหลับอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเนาะนะฮะแล้วก็เป็น ป่านะครับผมเนาะเป็นต้นไม้ที่เขายังไม่ได้ตัดเนาะนะฮะแล้วก็เอาของตกแต่งต่างๆเนี่ยมาวางแซมๆไว้นะฮะแล้วก็มีพวกต้นไม้นะฮะมีรถแทรกเตอร์พังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนาะนะก็เป็นต้นแอปเปิลนะฮะต้นมะม่วงต้นราสเบอร์รี่นะฮะก็จะวางอยู่ตรงบริเวณตรงนี้มีต้นมะพร้าวด้วยนะครับนะฮะแล้วก็มีเครื่องผลิตต่างๆนานานะครับวางอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ ต้นผึ้งนะครับแล้วก็ต้นเกสรผึ้งนะฮะก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับเนาะโซนนี้นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เป็นแบบว่าของตกแต่งนะฮะแล้วก็นี่ครับตรงนี้เลยนะที่ผมชอบมากนะครับมันเป็นโซนธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมครับที่ วางต้นไม้นะครับผมได้แบบว่าสวยงามนะครับซึ่งบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันสวยตรงไหนวะอะไรแบบนี้นะแต่ว่าในสายตาผมมองว่ามันสวยดีนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันเรียบง่ายครับผมเป็นคนที่ชอบสไตล์เรียบง่ายนะคุณผู้ชมครับอะไรที่มันหรูหรามันวางรกอีลุงตุงนางเนี่ยผมไม่ชอบนะผมชอบแบบว่า ชิลๆแบบนี้นะครับผมชอบแบบสไตล์เรียบง่ายเรียบง่ายอะไรแบบนี้นะครับดูแล้วสบายตาดีนะคุณผู้ชมครับเนาะก็จะมีสระน้ำนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับวางอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับข้างล่างนี้ก็จะเป็นของตกแต่งฮาโลวีนด้วยนะครับนี่มีโลงศพมัมมี่นะครับคุณผู้ชมครับเนาะนะครับเป็นมัมมี่หมูนะฮะที่อยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะเป็นโซนเขาเรียกว่าหนูตะเภานะครับ มี บ้านหนูตะเภาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีรถแทรกเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็มียุ้งฉางกับโรงนานะครับวางอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็เครื่องผลิตนมนะฮะก็มาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะโอเค ก็ถือว่าแต่งฟาร์มได้สวยงามเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเมืองผู้มาเยือนของเขากันเลยนะว่าเขาตกแต่งเป็นแบบไหนนะฮะโอเคเมืองผู้มาเยือนของเขานะฮะก็โอ้โห ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็เป็นแบบว่าวางแค่รั้วพุ่มไม้ใช่ไหมนะครับวางรั้วพุ่มไม้นะฮะวาง เป็นแบบนี้นะครับก็ ดูสบายตาดีนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันไม่ได้มีของตกแต่งอะไรมากนะฮะแล้วก็นี่ครับ เป็นของตกแต่งนะฮะที่มาให้เราซื้อเนาะนะครับเป็นพวกของที่เราต้องเติมเงินซื้อนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับที่ มาเมื่อตอนฉลอง Hay Day ครบรอบ10 ปีใช่ไหมนะฮะก็เขาก็จะมาวางอยู่ตรงนี้นะครับโอ้สวยดีเลยนะครับมี ไก่น้อยตกน้ำนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีนี่ครับชิงช้าสวรรค์นะฮะฉลองครบรอบ10 ปี Hay Day นั่นเองนะครับเนาะนะใครที่ได้ไปนี่ผมต้องบอกเลยว่าโคตรโชคดีนะฮะส่วนใครที่ไม่ได้นะฮะก็เสียใจด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นของตกแต่งที่ rare มากนะฮะแล้วก็มาเพียงครั้งเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็มี ป้อมประภาคารอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ท <laughs> ำไมเอามาวางไว้ตรงนี้อ่ะทำไมไม่เอาไปวางไว้แบบพวกริมทะเลอะไรพวกนี้เนาะโอเคมาดูตรงริมทะเลเขาบ้างนะตรงริมทะเลเขาก็ตกแต่งนะครับของตกแต่งที่ มีอะไรก็เรียกว่าใส่มา เรียกว่ามีอะไรก็ใส่หมดนะครับผมวางอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเต็มชายหาดไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทรายนะฮะมีของตกแต่งเกี่ยวกับชายหาดเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับมีเปลริมหาดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเนาะโอเคประมาณนี้นะฮะแล้วก็นี่ครับมีของตกแต่งอื่นๆนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ดูเอานะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ตรงบริเวณริมชายหาดตรงนี้นะฮะก็ดูแบบว่าสวยงามดีนะครับโอเคเรามาดูตรงสัตว์สงวนบ้างนะครับตรงสัตว์สงวนนี่เขาก็โอ้โห ทำไมเขาแบบ ทำไมหลายๆฟาร์มต้องแต่งโซนสัตว์สงวนด้วยนะฮะก็แบบว่าโซนสัตว์สงวนนี่นะครับก็แบบว่าเป็นโซนที่น่าแต่งดีนะคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นโซนที่มีสัตว์สงวนนะฮะเดินอยู่นั่นเองนะฮะแล้วก็ มันตกแต่งง่ายนะฮะคุณผู้ชมเห็นป่ะนะฮะวางต้นไม้แบบว่าให้เป็นระเบียบแล้วก็แบบมีเอกลักษณ์นิดนึงอะไรแบบนี้นะฮะมันก็สวยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเนาะไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะนี่ฮะดูฮะโอ้โหสวยมากนะฮะนี่ฮะแล้วก็โอ้โหโซนหิมะนะฮะเรียกได้ว่ามีของตกแต่งอะไรที่เกี่ยวกับฤดูหนาวที่เกี่ยวกับหิมะนี่เอามาวางตรงนี้หมดเลยนะครับทั้ง ของตกแต่งวันคริสต์มาสนะฮะก็เอามาวางไว้ตรงนี้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเป็นไอเดียที่สุดยอดจริงๆนะครับแบบว่ามีของอะไรตกแต่งที่เกี่ยวกับฤดูหนาวเนี่ยก็เอามาวางไว้ตรงนี้หมดเลยนะครับโอ้โหแบบว่าเรียกได้ว่าสุดยอดมากนะครับคุณผู้ชมครับเนาะ นะฮะ เยี่ยมไปเลยนะฮะสัตว์สงวนเขาก็มีหลายชนิดมากนะครับคุณผู้ชมครับ ระดับฟาร์มเลเวล186เนาะนะฮะก็ต้องมีสัตว์สงวนเยอะอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟาร์มนี้นะครับผมฟาร์มเลเวล186นะครับฟาร์มคุณบีบุ๊บบีดุบนะฮะคุณผู้ชมครับเนาะก็ถ้าเกิดว่าเจ้าของฟาร์มมาเห็นคลิปนี้นะฮะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดตรงไหนผิดไปนะฮะก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับโอเคนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย